สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับผู้ติดตามช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานครับผม มื้อนี้ก็พบกับผมเองนะครับ บ่าวลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานนะครับ มื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านโด ตำบลห้วยแอ่ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับผม มื้อนี้ก็อยู่ที่คอกงัวของพ่อกฤษนะครับ ก็เลยมาอยากจะรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะว่าผลงานของวัวบราห์มันนะครับ ที่เกิดจากแม่ฮินดูบราซิลนะครับ ว่าสวยงามขนาดใดนะครับ พ่อเขาคือ Hoss Chaparral 137 นะครับ เป็นพ่อพันธุ์นอกนะครับ นี่ครับ ผลงานออกมาเป็นแบบใดครับพี่น้อง ผลงาน Hoss Chaparral เนี่ยผลงานบ่ผิดหวังนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าเป็นแบบใดนะครับ เบิ่งตาหนอกนะครับ ตาหนอกตั้งตรงกับขาหน้านะครับ พี่น้องเบิ่งขานะครับ ท่ายืนลักษณะขาตรงดีนะครับ ผลงานนะครับ หูนะครับ หูอาจจะนะครับ หูอาจเสมอปากนะครับ หูเสมอปากนะครับ เบิ่งลักษณะนะครับ เบิ่งขาตั้งตรงนะครับ ยืนตรงนะครับ ขาบ่เบี้ยวบ่หยังนะครับ เบิ่งสะดือนะครับ นะครับ พี่น้องครับ เบิ่งสะดือนะครับ สะดือก็กระชับดีอยู่นะครับ นะครับ เบิ่งขา เบิ่งแข้ง เบิ่งขา กล้ามเนื้อมัดขานี่ใหญ่นะครับ เบิ่งท้ายนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งท้ายนะครับว่าเป็นแบบใดครับ เบิ่งสะโพกนะครับ โอ้ หนาครับ หางแง่นะครับ พี่น้อง เอิ้นว่าหางแง่ เบิ่งแผ่นหลังนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งแผ่นหลังนะครับ โอ้ งามครับพี่น้อง ผลงาน Hoss Chaparral พี่น้องท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อหมอไก่บ้านได้นะครับ อยากผสมพ่อพันธุ์ตัวนี้ละนะครับ ก็สามารถติดต่อไปนะครับ ใครอยากได้ลูกงัวออกมาสวยๆแบบนี้นะครับ บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับ Hoss Chaparral 137 นะครับ ลูกออกมานี่ โอ้ ผมเห็นทีแรกผมก็ติดใจแล้วครับผม อยากได้ไปไว้อยู่คอกนะครับ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่ทันได้เปิดราคานะครับ ก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่ง เพื่ออยากเอาไปพัฒนานะครับ ของ Hoss Chaparral 137 นะครับ งัวตัวนี้ก็ ผมว่าถ้าในอนาคตเนี่ยไปอีกได้ไกลนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งแค่ 4 เดือนนะครับ 4 เดือนยังขนาดนี้ครับพี่น้อง ถ้า 1 ปีจะขนาดใดนะครับ งัวเพิ่นก็เลี้ยงแบบบ้านๆนี่นะครับผม ก็ให้เสริมอาหารเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าบ่หลายนะครับ ให้กินหญ้ากินเฟียงแบบบ้านๆเฮานี่นะครับ แต่ผลงานของ Hoss Chaparral นี่ โอ้ เห็นแล้วติดใจครับผม ในอนาคตนะครับ ผมอาจจะผสมแม่พันธุ์อยู่คอกผมก็ได้ครับผม เพราะว่าเห็นแล้วก็ติดใจนะครับ เพราะว่าให้ลูกออกมานี่ โอ้ บ่ผิดหวังนะครับ Hoss Chaparral นะครับ ตัวนี้ค่าผสมจักบาทได้ ฮู้บ่ ของ Hoss Chaparral ไหมครับ แม่น 3,500 3,500นี่คือซื้อน้ำเชื้อมาบ่ครับ อ๋อ เพิ่นว่าน้ำเชื้อนี่ 3,500นะครับพี่น้อง ของ Hoss Chaparral นะครับ นะ เพราะว่า Hoss Chaparral นี่บ่มีแยกเพศแล้วนะครับเนาะ เป็นน้ำเชื้อรวมเพศนะครับ แม่นบ่ นะครับ แต่ว่าเพิ่นโชคดีโชคหมานนะครับ <laughs> ได้ตัวแม่นะครับ ค่าน้ำเชื้อที่ซื้อมาก็หลอดละ 3,000 กว่าบาทแล้วครับพี่น้อง เพิ่นว่านะครับ เพิ่นก็มาให้หมอผสมเอานะครับ ของ Hoss Chaparral นี่จะมีแต่น้ำเชื้อรวมเพศนะครับพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้เพิ่นได้ตัวแม่นะครับ เดี๋ยวผมใส่เบิ่งแม่ของเพิ่นนะครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> แม่ของเพิ่นนะครับ แม่ของฮอตตัวเมื่อกี้นะครับ แม่คอลายนะครับ เป็นแม่ฮินดูบราซิลนะครับ แต่ให้ลูกออกมานี่ ให้ลูกเก่งนะครับ บ้านเฮาเอิ้นว่าให้ลูกเก่งนะครับ แม่หูยาวๆ คอลายๆเนี่ยครับพี่น้อง เป็นแม่ฮินดูบราซิลนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่คือแม่ตัวเมื่อกี้นะครับผม <laughs> พี่น้องครับ ถ้ามีงัวแบบนี้อยู่คอกนะครับ ก็ลองผสมเบิ่งนะครับ กับพ่อ Hoss Chaparral นะครับ ถ้าอยากที่พัฒนา อยากปรับปรุงนะครับ อยากได้พ่อบราห์มันเข้าไปในแม่ฮินดูบราซิลนะครับพี่น้องครับ Hoss Chaparral นะครับ ลูกออกมาบ่ผิดหวังนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ผมแค่อยากมารีวิวให้เบิ่งว่า แม่วัวฮินดูบราซิลนะครับ ที่ผสมพ่อบราห์มันเข้าไปนะครับ ลูกออกมาเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ผมขอกล่าวลาและสวัสดีครับ
ตัวนี้มีใบเกิด มีหยังมีครบ หลอดมีหยังมีครบหมด ตัวนั้นก็มีครบหมด ตัวเฮ็ด ขอฟาร์มได้กันเลย ของพอจะฟาร์มเลย